เก่ามาก <laughs> สมัยก่อนก็เคยเป็น duelist เด้อค่ะ อันนี้ไพ่เก่านะ อันนี้ไพ่เก่านะทุกคนดูสภาพ อันนี้คือของจริง คือไม่ใช่ว่าเราไปซื้อใหม่นะทุกคนดู ดูแบบว่าร่องรอยประวัติศาสตร์ <laughs> ของการ์ดใบนี้สิ เก่ามากเลย จริงๆจะไปหาดิจิไวท์มาด้วยแต่ว่าไม่รู้มันอยู่ไหนอะจำไม่ได้แล้วมันมีดิจิไวท์ที่เราจะซื้อมาแล้วแล้วจะเขย่าอะเพื่อให้มอนมันอะไรสักอย่างอะซึ่งจริงๆแล้วอะเขาให้เอาไว้เหน็บกระเป๋าหรือว่ากระเป๋ากางเกงแล้วก็เพื่อให้เด็กออกกำลังกายไปวิ่งอะไรเงี้ยแต่เด็กไทยไม่เด็กไทยเขย่า <laughs> ใช้วิธีเขย่าเอา <laughs> อย่างแย่อะคือว่าปกติแล้วอะเวลาเล่นน่ะเราก็ไม่ค่อยรู้กติกาหรอกมันก็จะมีอาการ์ด monster อาการ์ดเวทใช่ไหมล่ะแล้วก็จะมีการ์ดกับดัก นอกจากนั้นมันก็จะมีดูแค่พวกแบบธาตุปะใช่ไหมว่ามีธาตุแสงไฟฟ้าอะไรแบบนี้ก็จะต้องดูธาตุประกอบการเล่นใช่ไหมล่ะอย่างอันเนี้ยมันก็จะเป็น e-hero ใช่ไหมล่ะไอ้พวก e-hero เนี่ยส่วนใหญ่เวลาเล่นเนี่ยเขาก็จะเอาให้มันอยู่หมวดเดียวกันก็คือมักจะเล่นตัวที่เป็น e-hero เหมือนกันใช่ไหมซึ่งเราไม่ วิธีการจัด deck ของเราก็คือเราจะจัดแบบนี้ โอ้ยอันนี้เคยใช้เอาไปเฮ้ยอันนี้น่ารักเอาไปเฮ้ยสวยสวยอะเขาสวยเอาไปเรา <laughs> ไม่ดูธาตุเถิดกับดักอะไรใช้คู่กันไม่เน้นสวย <laughs> กับน่ารักไว้ก่อนเฮ้ยโลอ่ะเฮ้ยเป็นพ่อมดเหรอหล่อจังเลยเอาไปด้วย <laughs> เฮ้ยสวยอีกแล้วสวยเธอสวยสวยมากเธอเลิศเอาไปอยู่เด็กฉันนะสวยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเคยเห็นในยูกิเอาไปด้วย <laughs> เอาไปด้วยเฮ้ยมังกรสุดจับเอาไป <laughs> ไม่มีจับคู่ตามธาตุไม่มีจับคู่ตามความเหมาะสมไม่มี <laughs> เน้นสวยกับที่และน่ารักไว้ก่อน <laughs> สู้ได้ไหมไม่รู้เน้นเอาความน่ารักเข้าสู้ความน่ารักจะต้องชนะอะไรแบบเนี้ย